เดี๋ยวจะเริ่มขั้นตอนการสร้าง ODBC นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราเข้าใน Data Source ODBC แล้วใช่ไหม พอขึ้นมาก็จะขึ้นเมนูขึ้นมาในนี้เป็นแอปพลิเคชันที่จัดการ ODBC นะครับ อ่ะ แล้วผมลองสร้างอันนี้ดู ขั้นตอนสร้างก็คือมาที่แท็บที่ชื่อว่า user ดี เอส เอ็น นะครับ user ดี เอส เอ็น ไปเลือกที่ปุ่ม add ปุ่ม add มันจะให้เลือกว่าเราจะเชื่อมต่อ database ชนิดไหน ในนี้มี database เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแต่เราตั้งขึ้นมานะครับ บางทีมันมีตัวจัดการ database ในนี้หลายตัว แต่ที่เราจะเชื่อมต่อก็คือเราเชื่อมต่ออะไรครับ เอส คิว แอล Server นะครับ เอส คิว แอล Server เพราะเราใช้ฐานข้อมูลที่เป็น เอส คิว แอล Server นะครับ แล้วกด finish นะครับ ลำดับถัดมาเขาให้ตั้งชื่อ ตั้งชื่อของตัวที่ connect นะครับ ผม ผมจะเน้นนิดนึงครับ เราไม่ควรตั้งชื่อซ้ำที่อยู่ในนี้ มันจะไม่ยอมให้ตั้งชื่อซ้ำในนี้นะครับ อ่า ในนี้สมมติผมจะตั้งชื่อว่า ดี บี Database โอเคไหมครับ แล้วคำอธิบายเราสามารถบรรยายได้ว่าเชื่อมต่อ Database อะไรก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ลำดับถัดมาเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์อะไร คลิกลูกศรลงมานะครับ มันจะมี list เซิร์ฟเวอร์ให้เรานะครับ ทุกตัว ถ้าไม่รู้ให้เลือก local หรือพิมพ์ local เข้าไปได้ เห็นไหมครับ ถ้าไม่รู้ให้มันหาเองอัตโนมัติ ก็พิมพ์ว่า local local ก็คือในพื้นที่ที่เป็นระบบแลนสายแลนที่ต่อถึงกัน ไอ พี เดียวกัน แล้วมันจะมองหาเอง แต่เมื่อไหร่ที่มีเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ ตัวมันจะหาลำบากหน่อย เพราะว่ามันจะไปหาทุกเซิร์ฟเวอร์ว่ามีหรือเปล่า ถ้าระบุไปเลย มันจะวิ่งไปหาเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นทันที โอเคไหมครับ ถ้าในระบบแลนระบบแลนแล้ววงนั้นมีแค่ เอส คิว แอล Server ตัวเดียว เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Database ตัวเดียว มันก็จะวิ่งไปหาทันทีถ้าเลือก local เพราะมันจะรู้ว่าตัวเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่นี่นะครับ ให้เราเลือกเป็น ชื่อของเซิร์ฟเวอร์ตัวเอง เครื่องผมนะครับ เครื่องผมผมตั้งชื่อไว้ว่า อ่ะดารุณี พี ซี อย่างเงี้ย อ่ะ สมมตินะครับ ตั้งชื่ออย่างงี้ ผมก็กด next ไป มีคำถามในนี้บอกว่า user ที่เราตั้งเป็น Windows หรือเป็น เอส คิว แอล Server จำได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่ามีตั้งเป็นสองแบบ Login ด้วย User กับ ลด login ด้วย เอส คิว แอล Server ครั้งนี้ผมให้ตั้งเป็นตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน login ด้วย Windows ก็แล้วกันนะครับ login ด้วย Windows ถ้าลงเครื่องอื่นๆ สมมติเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งแต่แอปพลิเคชันเราลงสักสิบเครื่องในห้องนี้ เราต้องใช้ user ที่เป็น เอส คิว แอล Server นะครับ มันถึงจะเข้ามาถึงเครื่องนี้ได้ ถ้าเป็น Windows ทำไมลง Windows แล้วไม่ได้ครับอาจารย์ เพราะบางตัวล็อกอินด้วย user ไม่ตรงกัน โอเคไหมครับ ล็อกอินด้วย user ไม่ตรงกัน ตั้ง user ในเครื่อง Windows ไม่ตรงกัน ไม่เหมือนกัน แล้วมันก็เข้ามาถึงไหมครับ ไม่ถึงเข้ามาไม่ได้ ต้องเข้า user ของ Database เอส คิว แอล Server นะครับ ถึงจะเข้ามาได้ อ่ะ ทีนี้ผมก็เลือก Windows นะครับ กด next ไป ลำดับถัดมาหน้านี้จะบอกว่าคุณจะเชื่อมโยง Database อะไร ผมติ๊กตัวนี้นะครับ ผมสร้าง Database ไว้ใน ที่ชื่อว่า ดี บี เห็นไหมครับ Database ที่ชื่อว่า ดี บี เวลาผม list หรือ browse หา มันจะเห็น ดี บี เกิดขึ้น อ่ะ ทีนี้ผมก็ Database ชื่อว่า ดี บี เห็นไหมครับ นี่ครับ Database ชื่อว่า ดี บี คลิกเลือก Database เพราะเราจะเชื่อมข้อมูลตัวนี้ต่อกับตัวนี้นะครับ กด next ไปใช้ภาษาอะไรต่างๆ default ไหมก็ไม่ไม่ต้องเซตก็ได้ตัวนี้ แล้วกด finish พอ finish จะมีหน้าต่างว่าเชื่อมโยงได้ไหม มีปุ่มตรงนี้ครับ test data source ว่า connect ได้ไหม คลิกดู ถ้าคลิกขึ้นมาว่า test complete successfully ก็คือสามารถติดต่อได้ ก็คือเราเชื่อมต่อกับ database ได้ละ ผ่าน ODBC ที่ชื่อว่า ดี บี ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ตอบโอเค โอเค
ถ้ามันเชื่อมต่อไม่ได้มันจะขึ้น
ก็ connect cannot connect แค่นั้นเองครับมันจะเกิดตัวนี้เกิดขึ้นเห็นไหมครับ ดี บี database ชื่อว่า ดี บี เกิดขึ้นตรงนี้ นี่คือขั้นตอนในการสร้าง ODBC นะครับ ก็โอเคไป ถือว่าสิ้นสุดในการสร้าง ODBC นะครับ